สวัสดีค่ะ อาตึง Channel มาอีกแล้วค่ะพี่น้อง ได้กระตาหน่อยกระตาห่าง กับมี กับมีพี่น้องว่าสิไปเฮ็ดหยังนี่เอาเห็นบ่
โต
โอ้ กระตาก้นรู้ แต่อีโตนค่ะ สิไปวันฟื้นให้แม่ค่ะสิไปฟันฟื้นให้แม่มาหนึ่งเขาค่ะ อันสิไปดังไฟให้เพิ่นหั่นนะที่นี่สิดังไฟหนึ่งเขาเนาะ ถามแม่ว่ามีแก๊สบ่หั่นนะสิไป แก๊สเพิ่นเบิดไหมคะแก๊สเบิดวันที่นี่บ่ได้ไปเติมเนาะก็เลยนี่ล่ะสิใส่ฟืนนี่ล่ะหนึ่งเขาให้กับเขาให้เพิ่นเนาะ ไปหาอันไปหาเบิ่งฟืนแล้วบัดนี้แนวสิออยไฟบ่มีค่ะ ก็เลยได้นี่ล่ะ มีดอิโต้หน่อยเขาขีดสนิมจักหน่อยว่าจักหน่อยละหลายเติม สิเอาตัวนี้ล่ะไปเฮ็ดแนวออยไฟให้เพิ่นเนาะ ตัดเอาจากต้นลำไยค่ะมันนั่นๆมัน มันมัน มันเอียงกันล่ะ มันต้นใหญ่นะต้นใหญ่แล้วย่านเพิ่นล้มทับย่านมันหักใส่บ้านจังซี่นะก็เลยตัดออกตัดออกแล้วแม่ก็เลยว่าเอาไว้แต่เฮ็ดฟืน <laughs> มาฮอดแล้วเพิ่นเลยว่า เฮ็ดฟืนออยไฟให้แน่บ่มีใส่แล้วเพิ่นว่าจังซี่ล่ะ <laughs> ก็เลยได้มาเฮ็ดให้แม่จ้ะเออ ก็ประหยัดไปอีก แม่ว่าประหยัดแก๊สไปอีกก็ได้อยู่ว่าซ่าน เฮ็ดไปให้นางก่อน เฮ้ยแม่
ตาให้ก็ไปสิปกภาษาสิปกภาษา
เอ้ย เมื่อยป่ะแม่
อืม เราไง
อีเลีย
ซอยเลยค่ะ ว่าเดี๋ยวจะใส่
ถามถามเพิ่นว่าเมื่อยบ่หั่นนะเพิ่นว่าบ่เมื่อยแล้วเพิ่นว่า เฮ็ดเป็นไม้ออยไฟให้แม่จ้ะอันนี้ก็ เพิ่นก็สิได้ใช้หลายมื้ออยู่หั่นนะ อันบ่มักใส่แก๊สหั้นแหน่ว่าอันมีฟืนอยู่มีถ่านอยู่จังซี่นะ ก็เลย
จะได้ปิ้งให้กินปิ้งปลา
จังได้ปิ้งอะนะแม่เพิ่นว่ามักกินทอดกินหยังนะเพิ่นว่าสิได้ปิ้งปลาก็คือย่างปลาเนาะเออเพิ่นจังได้ปิ้งเนื้อปิ้งปลาจังซี่นะเพราะว่าเพิ่นบ่มักทอดหั้นนะเพิ่นก็เลยสิ เอ่อเพิ่นก็เลยถนัดที่สิใส่เตาถ่านหลายกว่าเตาแก๊สนะคะ ก็เลยว่าเฮ็ดฟืนออยไฟไว้ให้แน่หั่นเด้ มาเฮ็ดนำ
คือกะเล็ดภาษา
แล้วๆค่ะเพราะให้แม่ได้อ้อยไฟเนาะฟื้นหน่อยสิได้หลายมืออยู่ค่ะ <laughs> คำแล้วเดี๋ยวไปหาดังไฟหนึ่งเข่าก่อนเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮ็ดกับข้าวสู่แม่กินก่อนเนาะ หนึ่งเข่าให้แม่ก่อนจ้ะแต่ว่ากับหุงข้าวไว้ให้เพื่อนน้ำอยู่ค่ะแต่ว่าเพื่ออยากกินข้าวเหนียวเนาะแล้วก็หนึ่งไว้น้ำก่อนค่ะ นี่ก็เป็น เป็นการใช้ชีวิตแบบบ้านๆเนาะค่ะก็ยัง ใส่เตาแบบเนี่ยเตาถ่านหนึ่งเขาอยู่เตาแก๊สก็มีอยู่ค่ะแต่ว่ามันแก๊สเบิด สิเฮ็ดหนึ่งปลาค่ะ เดี๋ยวสิไปเก็บเบิ่งผักที่หลังบ้านกันเนาะว่า มีผักอย่างแน่เพราะสิได้ใส่เนาะค่ะ อืมอยู่หลังบ้านเขานี่ล่ะ เดี๋ยวมาสิคำก่อนค่ะเดี๋ยวไปเก็บหาเก็บผักกันก่อนเนาะ หาลอกเก็บผักก่อนค่ะพี่น้อง สวนหลังบ้านนะคะเป็นผักที่แม่ปลูกไว้เนาะ ว่ารู้ว่าสิเพราะอันใดเพราะได้ใส่ หนึ่งปลาได้บ่ เดี๋ยวหาเก็บก่อนเด้อค่ะ อันนี้ยอดยอดผักบางอื้อนะคะ แม่คนปลูกไว้งามงาม นะ งามวะ ปลูกไว้ก็พอได้กินอยู่ค่ะเพราะแม่แม่เพิ่นก็ปลูกไว้ถ่ายเนาะพอได้พอได้เก็บกินแล้งอยู่ค่ะพอได้ กินกับข้าวกับน้ำเนาะ ว่า อืมเพราะบ่ได้ซื้อเพิ่น ฮ้อนฮ้อน ยอดงามงามพี่น้องผักอือ อันนี้เป็นผักโหมเด้อค่ะยอดผักโหม แม่ว่ากินได้อยู่ว่าสั่น อัน เขาก็เคยกินอยู่แต่ว่าอันเป็นผักโหมน้อยๆหั่นนะใบน้อยๆแต่ว่าผักโหมใหญ่นี่แม่แม่ก็ว่ากินได้อยู่ค่ะเดี๋ยวสิลองเอาไปเบิ่งเนาะ ต้นงามงาม สามสี่ยอดก็พอแล้วค่ะว่าหลายคน เอาผักอีตูไปใส่น้ำค่ะงามงามจะได้หอมๆเนาะ เดี๋ยวสับน้อยไปแกงแมลงน้ำเนาะค่ะพี่น้อง
เออ
มันก็ไผ่อยู่หลังบ้านจ้ะ
ก็บักหลายซุมื้อนี่ตัดออกตัดออกไปจับไว้นะ เออ พอตัดทุกอย่างนี่
จ้าเดี๋ยวสิคะ
เพราะว่าโกงแหลงถึงสามอย่าง
แม่ก็ซับไปบางส่วนแล้วค่ะเดี๋ยว
เอาเอาเลยจ้ะ
เหลือนอน้อยๆนี่ล่ะเออ เดี๋ยวเอาอีกนอหนึ่งเนาะค่ะเพราะได้เติมกัน เป็นเป็นหน่อไม้เลี้ยงน้องค่ะพี่น้อง คล้ายๆกับหน่อไม้สังไพค่ะแต่ว่าบ่แมนแม่นบ่แม่
เออ
เนาะ
เป็นพัดต่างหากกับบ้าน
เออ เพราะได้เพราะได้ซับแกงอยู่ค่ะพี่น้อง <laughs> ปลูกไว้ก่อนึงอยู่หลังบ้านนี่ล่ะ แกงสดๆคือสิหืมใส่ผักขาหลายๆเนาะ หอม
เก็บผักขาว่าใส่ ผักกีตู้ผักขาผักกระอื้อ
เสร็จแล้วค่ะ ออกไปก่อนยุ่งหลาย นั่งกับพื้นเลยค่ะวันนี้ บอกพักก่อนแม่หิวข้าวแล้ว ก็จะมีผักแค่ผักบุ้งใบบักกูดน้ำ เอ่อแล้วก็สิมี ยอดผักบักลำค่ะนี่เนาะ
เออเจ้าของไม่เสียเขาบอกเออที่
อันนี้เป็นผักปลอดสารพิษจากสวนหลังบ้านเขาเองค่ะ อันนี้ผักหอมใหญ่ค่ะแม่ว่ากินได้อยู่ว่าซั่นหนึ่งใส่น้ำกันเลย สิใส่ใบบักกูดน้ำเนาะค่ะ กินข้าวผู้เดียวอีกแล้วค่ะ มากินข้าวน้ำกันเด้อค่ะ เพิ่งจะได้กินข้าว <laughs> กับข้าวกันง่ายๆค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้หนึ่งปลาใส่ผักเนาะเก็บอยู่สวนหลังบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ ตำแจ่วแล้วก็ซุปหน่อไม้เนาะค่ะ กับข้าวอีสานบ้านๆเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้องกับ กินตามอัตภาพเฮาเนาะแบบซื้อหลายก็บ่มีเงินซื้อเพิ่นหั้นนะ เฮาก็กินแบบประหยัดเอา <laughs> ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้มันก็อืมมันยังก็กินไปซะก่อนเนาะค่ะ แม่เพิ่นกินแล้วค่ะกินก้อนแล้วเพราะว่าแม่กินยา <laughs> ก็เลยได้มานั่งกินผู้เดียวค่ะเว้าจ้อยๆอยู่ <laughs> อย่าเฝ้านี้ปะกันเด้อมากินข้าวนำกันสักก้อนค่ะ <laughs> มันกับ ซ้ำนี่แหละค่ะมันกับ อืม แต่จักสิกินหยังเนาะที่บ้านเฮามันบ่มีแนวหาค่ะกับ ซื้อปลามาจากตลาดเมื่อเช้าเนี่ยก็มาเก็บผักอยู่สวนเฮาอะค่ะมานึ่งใส่เพิ่น เนี่ยตำแจมตำจูไป <laughs> ตอนนี้ตำเกิดไปค่ะพี่น้อง บ่มีหมู่เว้าเนาะเว้านำพี่น้องนี่ล่ะ อันกลับมาบ้านกับมานั่งเว้าอยู่กับโทรศัพท์นะอืม แม่เราบ่เคยเห็นนะ <laughs> แม่ว่าเอ้าคือได้เว้าโทรศัพท์ผู้เดียวนะแม่ว่านะ <laughs> เพิ่นบ่ฮู้ว่าเฮ็ดอีหยังจังซี่นะ จังใดก็ ฝากช่องนั้นได้ด้วยค่ะเด้อฝากเป็นกำลังใจเนาะฝากเป็นกำลังใจอาตึงแล้วก็ ซอยกดไลค์กดแชร์นะคะพี่น้องกดติดตามให้นำด้วยค่ะเออ แต่แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งๆให้นำด้วยค่ะพี่น้องเพื่อที่จะได้รับชมคลิปต่อไปเนาะ อืม วันนี้ก็มา <laughs> เจ้าแจ้ให้ฟังซ้ำนี่สักก่อนเนาะค่ะตามกินข้าวนำกันไปนำเนาะกับข้าวกับแบบอืมอะไร <laughs> ซ้ำเห็นเออกินตามอัตภาพกันค่ะพี่น้อง จึงใดก็ขอฝากช่องอาตึงไว้นำด้วยค่ะเด้อ <laughs> คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวพอกันต่ออีกคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ <laughs> ขอบคุณที่หลายค่ะบ๊ายบาย